อันนี้ปลาสเตเจียน อันนี้ กุ้งเกษตรนะครับของเวียดนาม อันนี้ปลาหมึกกล้วย ครับ ก็ดูทั่วๆไป ปลาปูอันนี้ปู นี่กุ้งกุลา ฉัน จกน้ำมา จกน้ำมาชิมดิ อันนั้นนะน้ำเย็นป่ะ
เดี๋ยวน้ำจืด
เหรอ
น้ำเย็น
เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหดูแม่งนั่ง อันนี้ปูปลาโอปลา
Lấy nước tôm nữa, lấy nước
ปลาโลเท่าไหร่
ปลาอะไร
ปลาตะเกียนเนี่ยที่นี่ขายโลเท่าไหร่ รู้อ่ะ
ไม่รู้ครับ ดูดิ
ไม่รู้อ่ะถาม
ถามอ้าวแบบเครื่องคิดเลขมาหน่อยพี่
เดี๋ยว